สวัสดีครับนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ โรงเรียนเขาชีนะครับ พามา ดูจิตอาสานะครับ พามาดูจิตอาสาทำโรงเห็ดให้กับโรงเรียนเขาชีนะครับ กลุ่มบุรีรัมย์รถซิ่งนะครับ ก็นำโดยประธานชัยนะครับเดี๋ยว พาไปคุยกับประธานชัยนะครับว่า วันนี้ มาทำอะไรกันบ้างนะครับนี่ทีมงานบุรีรัมย์รถซิ่งนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับ ท่านชัยหน่อยท่านชัยวันนี้มาทำอะไรกันบ้างครับ
วันนี้ก็มาทำไอ้อะไรนะโรงเพาะเห็ดแล้วก็ อะไรโรงขยะรีไซเคิลพร้อมตัดหญ้า
ลงขยะ นี่นะครับผมให้ดู
วันนี้
ฝั่งนี้นะครับ
คุณครูขอมาด่วนก็เลยต้องมาจัดให้
ก็ทีมงาน
ก็มีหลายทีมงานนะครับวันนี้ บุรีรัมย์รถซิ่งซอกกราวพัดทินนี่ อะไร นาวาร่าทิพย์เหรอ ขอนแก่นก็มา
วันนี้กลับมากี่คนครับเนี่ย
ฮะ
มาประมาณกี่คนครับ
ก็น่าจะประมาณ30นะตอนนี้กำลังทยอยกันมาอยู่บางคนก็หลงบางคนก็หลงนะครับ
30 ทยอยมาแล้วเนาะ ไม่หลง
<laughs>
อันนี้โรงเรียน อะไรนะครับ
โรงเรียนเขาชี
เขาชี
เขาเรียกอะไรชื่อเต็มๆจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์เหรอ เทศบาลเลยโรงเรียนเทศบาล
นะครับ
สุรศักดิ์แถวหนองค้อแถวหนองค้อแถวหนองค้อครับผมแถวหนองค้อ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวผมทำงานก่อนเดี๋ยวเพื่อนว่าไปทำ
<laughs> เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศ รอบๆนะครับนี่นะครับก็เป็น กลุ่มจิตอาสานะครับ ที่มาทำ ของปีที่แล้วก็ทำเนาะนะครับอันนี้ของปีที่แล้วนะครับแล้วก็ รื้อทำใหม่ ย้ายที่นะครับให้ <laughs> ปีหน้าจะย้ายอีกใช่ไหมครับเดี๋ยวเอาปีนี้ให้เสร็จก่อนนะครับนู่นครับก็ ทยอยช่วยกันทำนะครับ นะครับส่วนนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะครับของโรงเรียนนะครับ ก็พี่ๆมาช่วยปรับปรุงนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วง โควิดเนาะนะครับช่วงโควิดก็ อาจจะ ไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็พี่ๆทีมงานก็จะ ช่วยนะครับ พี่ๆทีมงานก็ช่วยปรับปรุงนะครับ ในส่วนนี้เรียกว่าตัดหญ้าก่อนนะครับ ก็ ทีมงานใดนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากจะมาสนับสนุนอุปกรณ์ ของสนามเด็กเล่นนะครับอุปกรณ์เพื่อให้เด็กๆได้เล่นก็ ประสานมาที่โรงเรียนได้โดยตรงเลยนะครับหรือจะประสานมาที่กลุ่ม นะครับกลุ่มบุรีรัมย์ก็ได้นะครับ ตามหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อกลุ่มไว้ให้นะครับหรือว่า จะติดต่อมาทาง Facebook ของผมก็ได้นะครับเฉาก๊วยนาวาร่าทริป นะครับตามหน้าจอเลยนะครับ ก็เอามาช่วยเด็กๆนะครับมาช่วยเด็กๆนะไม่ได้ ก็เรียกว่า หวังผลตอบแทนอะไรนะครับเป็นกลุ่มจิตอาสานะครับมีน้ำใจก็มาช่วยกันนะครับ อยากให้ทุกๆกลุ่มเลยนะครับร่วมมือกัน ส่วนวันนี้นะครับก็ อย่างที่ประธานชัยบอกนะครับ เราก็จะมีการตัดหญ้านะครับทำโรงเพาะเห็ด แล้วก็อาจจะมีส่วนที่ต้องปรับปรุงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะทำได้ไม่มาก ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับวอน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาช่วยเหลือกันเนาะนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบของโรงเรียนนะครับก็ค่อยๆปรับปรุงไปนะครับไม่ใช่ปัญหา นะครับนักเรียนก็เรียนได้ตามปกตินะครับเพียงแต่อาจจะ ไม่สะดวกที่จะเล่นหรือว่าออกกำลังกายตรงนี้นะครับ นี่ก็ตัดหญ้านะครับ นี่นโรดนะครับนโรด เดี๋ยวผมขอหลบๆหน่อยนะครับเพราะว่าการตัดหญ้าแบบนี้จะอันตรายนิดนึงนะครับ แล้วก็อยู่ไกลๆหน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยหน้ากันนะครับ คลิปวัด โกรกแก้วนะครับ ก็จะมีทีมงานนี้อยู่ในคลิปนะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นจิตอาสานะครับมาทำให้โรงเรียน ไม่ได้ค่าจ้างนะครับ ที่เรื่องมาด้วยใจวันหยุดเลิกงานนะครับ ก็จะมา มีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ใครมีกิจกรรมหรือ อยากจะให้ทีมงานนี้นะครับ ไป เรียกว่าไปปรับปรุงหรือซ่อมแซมให้นะครับก็ลองทักเข้าไปที่กลุ่ม GU บุรีรัมย์รถซิ่งนะครับ แล้วก็จะมี พี่ๆใจดีนะครับช่วย ประสานให้นะครับ อันนี้ก็รื้อโรงเห็ดเก่านะครับเดี๋ยวเราพาไปดู จุด นะครับโรงเห็ดใหม่นะครับ เนี่ยก็ทยอยกันมา ทีมงานคุณภาพเนี่ย เจอกันทุกคลิปนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นจุดใหม่นะครับ จุดที่จะลงเห็ด ตรงนี้เลยนะครับ ก็พื้นที่โรงเรียนไม่กว้างนะครับ นี่เห็ด เป็นเห็ดนางฟ้านะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่นะครับ ก็ประมาณนี้นะเห็ด ก็จะลง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดใหม่ที่จะลงเห็ดนะครับ ก็พากันทยอยเอาอุปกรณ์มาให้ นี่นะครับใครที่มีกลุ่มนะครับจิตอาสาหรือ กลุ่มที่อยากจะช่วยเหลือโรงเรียนนะครับที่นี่ก็ สามารถนะครับมาติดต่อที่อาจารย์นะครับเพื่อ ช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นโรงเรียน ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มาก ก็มาช่วยกันปรับปรุงดูแลนะครับ นี่ก็เป็นอาคารเรียนหลังใหม่นะครับ ที่นี่ไม่มีสนามกีฬานะครับเพราะว่าพื้นที่แคบนะครับพื้นที่ไม่กว้างนะครับก็จะมี ฝั่งนี้ก็ติดหลังอาคารเลยนะครับติดวัด นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ ยาวไปถึงตรงโรงเห็ดเก่าที่รื้อนะครับ แล้วฝั่งซ้ายมือของจอนี่ก็ติดแค่อาคารแค่นี้เองนะครับพื้นที่ นะครับ ก็สนามกีฬาไม่มีนะครับที่นี่แต่ก็ มีที่ให้เด็กๆเล่นนะครับพอได้ออกกำลังกายนะครับ นักเรียนประมาณ70กว่าคนนะครับครูก็ประมาณ8นะครับ8ท่าน นะครับดูแลนักเรียนที่นี่นะครับ ก็ การสนับสนุนอาจจะไม่เพียงพอนะครับในบางส่วนก็ไม่เป็นไรครับเด็กๆเรียนได้ครับที่นี่นะครับเด็กๆเรียนได้ ก็ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนนะครับ ในด้านต่างๆนะครับของเด็กๆก็เชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับกลุ่มจิตอาสาต่างๆที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะมาช่วยนะครับ โรงเรียนบ้านเขาชีนะครับตั้งอยู่ติดกับวัดเขาชีเลยนะครับ วงเวียนหนองค้อนะครับ เทศบาลสุรศักดิ์ นะครับน่าจะเป็นอำเภอศรีราชานะครับที่นี่ จังหวัดชลบุรีนะครับก็ลอง search ดูข้อมูลใน ข้อมูลของโรงเรียนนะครับแล้วก็ประสานงานมานะครับใครที่จะ สนับสนุนในด้านกีฬานะครับอุปกรณ์การเรียนอาหารกลางวันนะครับรวมทั้งทุนการศึกษานะครับ ก็ ติดต่อเลยนะครับติดต่อมา ก็ช่วยๆกันนะครับในหลายๆที่ก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการ ประชาสัมพันธ์นะครับ กลุ่มจิตอาสาพี่ๆนะครับช่วยๆน้องๆก็แวะเวียนมาครับให้กำลังใจเด็กๆแล้วก็ครูอาจารย์ที่นี่นะครับ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นอาคาร เดิมนะครับ อาคารเก่าที่ ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ถ้าใครมีไอเดียที่จะปรับปรุงให้เป็น เขาเรียกว่า ลานกิจกรรม หรือว่าห้องกิจกรรมต่างๆ ก็ลองมาสอบถามดูนะครับเผื่อมีทุนหรือว่ามี เขาเรียกว่าหน่วยงานครับที่อยากจะมาช่วยนะ รวมทั้งเอกชนนะครับ ร้านรวงต่างๆ ลองเรียกว่ารวบรวมทุนกันมานะครับ ลองมาทำให้เด็กๆได้นะครับ
กลุ่มต่างๆนะครับ ที่จะมาพัฒนาโรงเรียนนะครับ วัดเขาชี นะ ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับท่านใดก็มาติดต่อทางครูได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะกลุ่มใดนะครับ จะมาร่วมกันพัฒนานะครับนะ โรงเรียนแห่งนี้นะครับ หลายที่นะครับจุดต่างๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมนะครับจิตอาสานะครับของกลุ่มพี่ๆนะครับที่ จะช่วยเหลือน้องๆนะครับในการทำ พัฒนาโรงเรียนนะครับ เขาชีแห่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ